เข้าสู่ช่วงที่สองค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับซูเปอร์แม็กค่ะมาดูโปรโมชั่นแรกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยขนาดพกพาสองกล่องนะคะ
อืม อืม ครับ
วันนี้แถมฟรีอีกสี่กล่องค่ะคุณผู้ชมและเท่านั้นยังไม่พอเราแถมฟรีอีกหนึ่งกล่องนะคะ
อืม
รวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดกล่องเลยนะคะแล้ววันนี้เราแถมฟรีจอร์เจลไปด้วยนะคะบอกเลยว่าหอมมากเลยนะคะไปอีกหนึ่งหลอดรวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ย
โอ้โฮ
สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ
อื้อฮือ
บาทค่ะคุณผู้ชมแต่วันนี้เราพิเศษให้เลยนะคะเหลือเพียงแค่
ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองค่ะโปรโมชั่นที่สองค่ะนี่เลยหนึ่งกระปุกนะคะสามสิบแคปซูลค่ะแถมฟรีขนาดพกพาไปอีกสองกล่องเท่านั้นยังไม่พอวันนี้เราแถมเพิ่มไปอีกจุกๆอีกหนึ่งกล่องนะคะรวมมูลค่าทั้งหมด
อืม อืม
สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะแต่วันนี้นะคะพิเศษให้เลยโปรโมชั่นนะคะพิเศษจัดหนักเอาไปเลยในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะและโปรโมชั่นสุดท้ายนะคะสำหรับนี้เลยเอาใจนะคะสายคุณผู้ชายที่ทานไปแล้วติดใจอยากจะซื้อตุนไว้นะคะนี่เลยซุปเปอร์แม็กค่ะหนึ่งกระปุกใหญ่นะคะมีหกสิบแคปซูลค่ะแถมขนาดพกพาแปดกล่องค่ะคุณผู้ชมค่ะแค่แถมขนาดพกพาแปดกล่องนี่ถือว่าคุ้มแล้วนะ
อืม ครับ อา อืม อา
แต่วันนี้เราแถมฟรี softgel ไปอีกหนึ่งหลอดพอหรือยังยังวันนี้นะคะเราแถมฟรีนาฬิกาสุดหรูไปอีกหนึ่งเรือน
อา เออ อืม
รวมมูลค่าทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทโอ้โหแต่วันนี้เนี่ยนะคะเหลือเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นคุณผู้ชมบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะ
อื้อฮือ ครับผม
ก็โทรได้เลยที่ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก สแกน คิว อาร์ Code ทางด้านหน้าจอหรือพิมพ์ แอดมาไลน์เอ่อแอดมายาไลฟ์ได้เลยนะคะหรือว่าเอ่อจะโทรไปก่อนก็ได้วันนี้เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยเออ
เออใช่ครับ เออ ถูกต้องครับผม อ่ะ มาคุยกันต่อประเด็นตั้งแต่ตอนต้นรายการที่เราพูดกันว่าเวลาทะเลาะกันเนี่ยเราควรจะทำอะไรยังไงกันบ้างจริง
ค่ะ ใช่ จริง
ๆ แล้วแต่ก่อนที่จะทะเลาะกันเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามันก็ต้องมีสาเหตุ
มีสาเหตุเยอะแยะอืม
มันมีต้นมา มันมีต้นเรื่องมันมีที่มาที่ไป
ถูกต้อง
แต่ทีนี้เนี่ยเรามารู้กันเถอะว่าถ้าเราเกิดทำอะไรไปแล้วเนี่ยมันอาจทำให้เกิดการทะเลาะแล้วก็ทำให้ไม่อยากใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ
อืม
อันดับแรกเขาบอกอย่างนี้เลยหงุดหงิดใส่อีกฝ่ายแบบไร้เหตุผลใช่ไหมเหมือนผู้หญิงวันเมนมาเออ
อันนี้ก็จริงใช่แต่แต่แต่เรื่องผู้หญิงประจำเดือนมาอันเนี้ยคุณผู้ชายควรรู้ไว้ว่ามันมันเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนมันไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าควรช่วงนั้นก็เอาใจเขาแบบเขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆคุยกันดีกว่าอืม
อืม อืม เออ อืม ใช่ ครับก็อย่าพยายามหงุดหงิดใส่กันให้มีเหตุผลให้มีส่ตินะครับ
ถูกต้องใช ใช่ค่ะอะมาข้อต่อไปเขาบอกว่าไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่กัน
เออ
อันนี้ก็เรื่องจริงนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่า
อืม
คือบางคนคบกันมานานเป็นสิบสิบปีวันหนึ่งอาจจะแทบไม่โทรคุยกันเลยหรือตอนเช้าหรือว่าแบบว่าเธอกินอะไรหรือยังสักนิดสักหน่อยก่อนนอนหอมแก้มก่อนเข้านอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออไม่ได้นะ อืม อืม
ดีกว่ามันก็คือการเอาใจใส่
ใช่
ในแบบหนึ่งที่พวกเราควรที่จะทำกันคู่รักคู่หนึ่งควรจะทำกันเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคบกันมานานแล้วแล้วเราจะอยู่กันไปตลอดชีวิตมันก็ต้องมีอะไรแบบว่าเติมหวานกันบ้างนะคะ
เออ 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 ถูกต้อง อ่า ข้อนี้ก็สำคัญนะ
อืม
ไม่จริงใจต่อกัน
อืม
อันเนี้ยถ้าเรารู้ตัวตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าเราไม่มีความจริงใจด้วยกันแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าไม่รู้จะคบกันไปทำไมหรือพอคบกันไปสักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากจริงใจด้วยแล้ว
อืม ถูกต้อง
อันนี้แหละก็จะเป็นบ่อนทำลายนะครับ เป็นพฤติกรรมที่อาจจะทำให้ทะเลาะแล้วก็เลิกกันได้ ฉะนั้นถ้าคิดจะคบกับใครหรือรักกับใครก็แล้วแต่เนี่ย มันเริ่มต้นจากความจริงใจและจริงใจให้จริงๆ แต่ถ้าเกิดมันเบื่อหรือมันไม่อะไรแล้วเนี่ย
ถูกต้อง
พูดไปเหอะเอาความจริงใจไปบอกเขา
อืม ใช
คิดว่ารับไม่ได้ก็ต้องรับให้ได้
่ จริงแล้วข้อต่อไปนะคะข้อนี้นี่ก็คือแบบว่าอาจจะเป็นหลายคู่กันมากเลยเขาบอกว่าขอโทษแล้วก็ไม่ยอมจบ
ครับ อืม เอออันนี้ไม่ได้ไม่ไหวนะ
เอออันนี้ ไม่ไหวนะเพราะเหมือนแบบว่าขอโทษเหมือนขอโทษกันไปส่งๆอะไรเงี้ยเอามาดูกันเขาบอกว่านี่นะคะการเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นเนี่ยแม้กระทั่งคนรักมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคุณผู้ชมถ้าปัญหาถ้ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่แล้วอีกฝ่ายทำผิดเนี่ยก็สำนึกแล้วก็ขอโทษแล้วนะคะก็ควรให้อภัยต่อกันนะคะอย่าเจ้าคิดเจ้าแค้นขุดเรื่องมาทะเลาะทุกวี่ทุกวันอย่างเช่นเดินมาแล้วอยู่ดีๆมาเตะขาหมายถึงว่าสะดุดสะดุดขาแฟนนั่งอยู่ดูโทรทัศน์สะดุดขาแฟนเงี้ยหันมาว่าอุ้ยขอโทษแต่ก็คือไม่จบสักทีไง
เออ อืม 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 เออ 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 เออ
ไม่รู้แหละจะให้เขาทำอะไรก็ไม่รู้แต่จริงๆเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็มองผ่านไปดีกว่านะคะอืม
ใช่ ใช่นะครับ อีกข้อหนึ่งสำคัญมาก <laughs> คิดว่าหลายคนก็เคยเป็น ปล่อยอารมณ์ลบตลอดเวลา เป็นอะไร
จริง
เป็นบ้าเหรอเคยพูดนะ
โอ้
ก็คือปลดปล่อยอารมณ์ลบตลอดเวลานะครับ หากคุณรู้ตัวว่าเป็นคนที่เต็มไปด้วยความเครียด หรือจริงจังกับชีวิตมากเกินไปเนี่ย
อืม
คือให้รู้เหอะว่าชีวิตของใครเนี่ยมันไม่มีความสมบูรณ์ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
รู้หรือไม่ว่าคนรักที่อยู่กับเราเนี่ยเขาจะสัมผัสพลังด้านลบได้ง่ายมากๆนะเป็นเหตุทำให้เขาอึดอัดอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุข
ถูกต้องใช่
แล้วก็ในที่สุดเขามีความรู้สึกว่าไม่ไหว อันนี้แหละจะทำให้มือที่สามเข้ามาได้ง่ายมากนะเอะอะก็ไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ใช่ติดลบเธอไม่โอเคเล่ย
จริง ถูกต้อง อันนี้ก็ไม่ได้ ใช
ทำอะไรก็ไม่เข้าหูเข้าตาอืม
แต่ จริงๆนี่เชื่อเขาเรียกว่าอะไรนะพลังกดดึงดูดตอนเช้ามากเลยนะการที่เราออกมาจากตอนเช้าแล้วเราอารมณ์ดีเราจะอารมณ์ดีไปทั้งวันนะแต่ถ้าเราตื่นเช้ามาแล้วรถตัดหน้าด่าตัวเงินตัวทองเว้ยอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีปัญหาทั้งวันนี่เรื่องจริงนะ
อืม เออ อืม เออ เออ ไม่
ไม่นี่ไม่ชอบเลยกับการที่แบบว่าตื่นเช้ามาแล้วคือแบบว่าอะไรตัดหน้าอะไรนิดๆหน่อยๆปล่อยผ่านไม่ได้หรือไงทำไมยูจะต้องมาแบบด่าตะโกนเลยขนาดนี้เออ
ใช่เออ เออ เออ ใช่ ถูกอยากพลังบวกนี้เลย เข้าเฟซบุ๊ก
เออ
ใช้แฮก
จะ
เรื่องดีๆของใช้แฮกมีทุกว
มีทุกวันเออ
ัน วันนี้ขอให้มีเงินมีทองเอออะไรอย่างนี้
ตื่นเช้าคือทำบุญก่อนเลยหนึ่งแมตช์
อ่ะจริงๆชีวิตนะ มันก็จะมีความสุข เอาเป็นว่าเช้าขึ้นมาทำความสุขให้กับตัวเองให้ได้ก่อนแต่จะมีความสุขก่อนนอน
ถูกต้องค่ะ
นั่นก็คือซูเปอร์แม็กนะครับทานก่อนที่จะมีกิจกรรม
ซุปเปอร์แม็กใช่ค่ะคุณผู้ชม อืม
ทางเพศอ่านะครับ
ใช่ก็พูดกันตรงๆนะคะว่าสำหรับคุณผู้ชายที่รู้สึกว่ามันไม่ปังนั่นเองนะคะก็ลองซูเปอร์แม็กดูบอกเลยว่าของเขาดีจริงๆนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นถึงสามโปรโมชั่นก็เลือกซื้อกันได้เลยโทรกันได้เลยที่
เออ ครับผม
ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก หรือสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านหน้าจอหรือพิมพ์ แอส มายาลาได้เลยนะคะ
ครับผม และวันนี้นะครับ เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้ว ไว้พบกับเรื่องราวดีๆ โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ